แม่ใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเกี่ยวเขาเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้ลูกน้อยที่ของแม่แดงลืมตาได้เจ็ดวันนั้นเริ่มเดินนะคะ แล้วก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับลูกน้อยแม่แดง เราเลยจำเป็นที่จะต้องย้ายบ้านให้กับลูกน้อยของแม่แดงหมาจรที่เคยอาศัยอยู่ที่ต้นกอไผ่ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกน้อยของแม่แดงลืมตาได้เจ็ดวัน เราก็เลยเห็นว่าคนเลี้ยงวัวต่างๆ ที่เขามาเลี้ยงวัวบริเวณนี้ช่วงที่เขาเกี่ยวข้าวออกไปแล้ว ก็กลัวว่าลูกน้อยจะได้รับอันตรายจากการโดนวัวเหยียบ หรืออะไรหรือว่าน้องหมาที่มากับคนเลี้ยงวัวนั้นกัดนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องหาบ้านให้น้องนะคะ โดยการเอาน้องไปส่งให้กับพ่อพ่อแม่แม่ใหม่นะคะ วันนี้นะคะ นี่ก็กำลังจะเดิน เอาข้าวไปให้แม่แดงแล้วก็ไปพูดกับแม่แดงว่า วันนี้จะเอาลูกน้อยของแม่แดงไปอยู่กับพ่อพ่อแม่แม่ใหม่ แม่แดงจะได้ไม่ต้องห่วงนะคะ แม่แดงจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะกำลังเดินไปที่แม่แดงอาศัยอยู่นะคะตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวน้ำจะให้ดูบริเวณที่เขามาเลี้ยงวัวนะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณแบบนี้นะคะ ที่เขามาเลี้ยงวัวแล้วแม่แดงก็อาศัยอยู่ใกล้ๆกับคนที่เขามาเลี้ยงวัว มีทั้งน้องหมาที่มากับคนเลี้ยงวัวนะคะ มีทั้งน้องหมาที่มากับคนเลี้ยงวัว แล้วก็วัวน้อยวิ่งไปวิ่งมานะคะ นี่ค่ะ แม่แดงเคยเป็นหมาที่อาศัยอยู่ที่ต้นกอไผ่ต้นนี้นะคะ แล้ววันนี้เราก็เห็นว่าลูกหมาของแม่แดงหมาจรที่กอไผ่นั้น ลืมตาได้เจ็ดวันแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจำเป็นจะต้องหาบ้านให้น้องได้ไปอยู่ก่อนนะคะ แดดค่อนข้างร้อนนะคะ แดดค่อนข้างร้อน แดดค่อนข้างร้อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็เลยต้องมาคุยกับแม่แดง แล้วพ่อพ่อแม่แม่ใหม่นะก็มาจอดรถรอแล้วนะคะ แต่ทีนี้ว่ารออยู่อีกที่หนึ่งเราก็เลยจำเป็นจะต้องมาคุยกับแม่แดง ว่าเราจะเอาลูกน้อยของแม่แดงไปให้พ่อพ่อแม่แม่ใหม่นะคะ เดี๋ยวแม่แม่เดินริมคะนานั้นไปเลยแม่ แต่ถ้าทางนี้จะสะดวกฝ่านะ ทางนี้จะสะดวกฝ่าทางนั้น สวัสดีค่ะ นี่ นี่คือต้นกอไผ่นะคะ ต้นกอไผ่ที่แม่แดงเคยอาศัยอยู่กับลูกช่วงที่ว่าออกใหม่ๆนะคะ แม่แดงไปขอความช่วยเหลือน้ำจากริมถนน แล้วก็มาออกลูกอยู่ที่ต้นกอไผ่ต้นนี้นะคะ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่โพรงดินช่วงที่ลูกยังไม่ลืมตานะคะ แล้วก็ย้ายไปอีก ย้ายไปอยู่ที่พุ่มไม้ตรงนั้นนะคะ วันนี้น้ำก็เลยจะมาคุยกับแม่แดงว่า จะขอลูกแม่แดงให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกว่านี้นะคะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำก็มาหาแม่แดงเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่ามาขอลูกแม่แดงให้ไปอยู่กับพ่อพ่อแม่แม่ใหม่นะคะ น้ำก็สงสารแม่แดงจับใจแต่เราไม่มีบริเวณให้น้องอยู่นะคะ ที่บ้านก็มีหมาแล้ว หลายตัว สิบห้าตัวแล้วนะคะ ก็เลย เอาเอาสวัสดีค่ะ วันนี้มาหาบ้านให้
ไปไป
มาหาบ้านให้ลูกแม่แดงนะคะ มารับลูกชายที่พ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ใหม่มารับแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ น้ำอาจจะไม่เห็นหน้าจอชัดเจนนะคะ เพราะว่าวันนี้มาไวหน่อยนะคะ วันนี้มาไวหน่อย มารับเด็กชายแม่แดง แดงมาหาแม่มา มาคุยกัน มาคุยกันลูก มาแล้ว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  แม่จะมาขอลูกหนูไปให้พ่อพ่อแม่แม่ใหม่เลี้ยงนะลูกนะ ไปค่ะ ไปไปไปลูกไป ไปไป
ตัวน้อยๆ
ก็ตัวเล็กนิดเดียวหนู
นี่แดง
ดูเพิ่งรู้จักแม่ยังแม่อะเพิ่งรู้จักแม่ครั้งแรกนะคะ เพิ่งรู้จักแม่ครั้งแรกนะคะ นี่นะคะ นั่นนะคะ น้องเพิ่งรู้จักคุณแม่น้ำครั้งแรกนะคะ ก็ยังวิ่งหาเลยค่ะ ไม่ใช่ว่ารู้จักกันมานานเลยนะคะ แม่บอกน้องที่แม่ เนี่ยค่ะ น้อง น้องเพิ่งเคยเห็นแม่น้ำครั้งแรกนะคะ ก็ยังวิ่งเข้าหาเลยค่ะ อ๋อ นี่นะคะ แม่ถือกล้องให้น้ำหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ แม่ถือกล้องหันให้น้ำหน่อยนะคะ ระวังนะจะจับปุ่มตรงนั้น จับ
บ่นี้เดี๋ยวก็อ้วยจับ เออจะมาเกาะจังใดเดี๋ยวนี้นั่น นั่น ของเสียงเฮาเหรอ
ถ่ายแดงไว้เดี๋ยวนะ
แดง แดงไอ้แดง แดงจังใดมาหนาน้อยตัวน้อยแท้ลูกฮะ คือมีลูกหลายตัวแท้ฮะ คือมีลูกหลายตัวแท้ตัวน้อยๆนึงนี่เมียฮะหนากันน้อยๆหึหึ
แม่
อืม
ร้อนแค่ไหน
แม่ลงไปบ่ได้ดอกขาแม่บ่ดี
มาแดงข้าวมาลูก แม่มองกล้องโทรศัพท์บ้างไหม
แม่เป็นผู้ถือให้
แม่เป็นผู้ถือให้ แม่ก็ยังไม่เป็นเท่าไหร่
เห็นหนูอยู่เด้ล่ะ
จ้ะแม่แดงหนูมากินข้าวมาลูกนะแม่
แม่ก็ย้านแม่ล้มคือกัน
ต้องลงมาไม่ต้องลงมาแม่
มาเบิ่งลูกมันกินข้าวอีหลากินข้าวมื้อแลงบ่ได้เอามาให้กินเด้อนั่น
แดง ฟังแม่นะแม่เอาลูกหนูให้พ่อพ่อแม่แม่หมาเลี้ยงนะลูกนะเขาจะได้มีชีวิตที่สบายรู้ไหมลูก
แป้งแป้งแป้งพะนะเฮาคนก็เป็น
มา
ตัวใหญ่แต่ละ
นี่ เดี๋ยวน้ำจะเอาให้แม่ แม่ไปอยู่ข้างบนก่อน นี่นะคะน้ำมาหา สิบบาทไม่ได้สามอันสิบอะไรเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายทุกๆท่าน
กินบ่หลายดอกค่ะหมาตัวน้อยๆนึง คือเลี้ยงมันบ่เลี้ยงมันวะ
นี่นะ
ถ้ามันกินข้าวฟ้าเอามายังงงักงงักอยู่ เดี๋ยวมันนับได้คือเก่าแล้วลูกมันก็ได้
มันไม่ครบตัวนี่แม่
คือเสีย
ฮะ
อยู่ท้องผีบ่แม่นติ
ลูกไม่ครบอะแม่ น้องหมาขาดไปตัวหนึ่ง
บ่อยู่ท้องที่เหรือ
มีไหม
มันฮ้อนมันก็หมุนไปทั่วตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะมุดเข้าไปนะอันตราย มันเกี่ยวมีไหม มีไหมคะแม่
เทิงพุ่น
ฮะ
พุ่นเทิงเทิงพุ่นแง่ๆอยู่พุ่น
อ่ะ เดี๋ยว
อืม
แม่ถ่ายให้น้ำหน่อยถ่ายจับโทรศัพท์ดีๆบังกล้องนะแม่
พุ่นอยู่เทิงเทิงพุ่น นี่ติเพิ่นเอา
พอแล้วเดินเลย คุณแม่นำไปก่อนนะคะ นี่นะคะ น้องน้องเดี๋ยวน้ำจะคุยกับน้องเขาก่อน น้องเขาห่วงกินข้าว นี่ลูก กินนะลูก แดง แม่เอาลูกหนูอะ ไปให้พ่อพ่อแม่แม่เขาเลี้ยงนะลูกนะรู้ไหม ลูกหนูอะเวลาฝนตกน้ำท่วมลูกหนูจะได้ไม่รับอันตราย รู้ไหมลูก รู้ไหม เดี๋ยวแม่จะไปเอามุดเอาลูกข้างในออกมาให้ รู้ไหม กินนะลูกกินนะ ลงมาลูกลงมา ลงมาเลยลงมาตึ๊บลงมาแล้วลงมาแล้ว มันร้อนนะคะตรงนี้มันร้อน อ่าโอเคแม่แม่บังให้โอเค โอเคมันร้อนใช่ไหม มันร้อนใช่ไหมคะร้องทำไมร้องไห้ทำไม <laughs> ร้องหาแม่ค่ะแม่ไปกินข้าวร้องหาแม่ค่ะ ร้องหาแม่ค่ะแม่ไปกินข้าวก็เลยร้องหาแม่นะคะ ให้แม่ถือกล้องแม่ก็ ไม่ค่อยจะเป็นนะขอโทษขออภัย เอฟ เอฟ ซี มากนะคะขอโทษขออภัย เอฟ ซี มากๆนะคะ มาอัปเดตนะคะวันนี้มารับน้องไปบ้านใหม่นะคะไปคุณพ่อคุณแม่รออยู่ที่รถแล้ว คือถ้าฝนตกน้ำท่วมตรงนี้ก็ เรามีมีร่มให้แต่ทีนี้น้องเริ่มเดินแล้วเป็นอันตรายกับน้องเนื่องด้วยเขาเลี้ยงวัวตรงตรงนี้นะคะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คะมีชาวบ้านมาเลี้ยงวัวแถวนี้แล้วน้องเริ่มลืมตาแล้วน้องเริ่มลืมได้เดินได้นะคะก็เลยต้องเอาไปส่งที่บ้านไวหน่อยนะคะก็เลยต้อง ให้คุณแม่ขอความช่วยเหลือจากคุณแม่นะคะให้คุณแม่มาช่วยนะคะ น้องก็กินข้าวนะคะวันนี้เอาข้าวมาให้น้องกินเยอะเลย น้องไปแล้วค่ะ แม่แดงแม่ไปก่อนนะลูก นั่นนะไปแล้วค่ะ นั่นอากาศร้อนนะคะกินแล้วก็ จะไปหาแช่น้ำเพราะว่าแม่แดงก็ร้อนมาก นั่นนะคะ อากาศร้อนแม่แดงก็ไม่ไหวนะคะ แม่แดงก็หนี ไปนอนน้ำนะคะ ข้าวตรงนี้เดี๋ยวน้ำต้องเอากลับไปก่อนครึ่งนึง เพราะเดี๋ยวน้ำจะกลับมาหาหาแม่แดงอีก นี่นะคะ ปิดไว้ก่อน น้ำต้องรีบไปนะคะเพราะว่าเขารอ เด็กดูดีนะคะ สวัสดีทักทายทุกๆท่านนะคะวันนี้ เอฟ ซี หลายๆท่านวันนี้น้ำมาเอา ลูกน้อยของแม่แดงหมาจรไปให้คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงใหม่ เนื่องจากบริเวณที่อยู่ตรงนี้ เขามาเลี้ยงวัวเขาเริ่มเกี่ยวข้าวออกนะคะ เขาเริ่มเกี่ยวข้าวออกแล้ว น้ำกลัวเกิดอันตราย กับน้องที่ลืมตาแล้วนะคะก็เลย จำเป็นจะต้องเอาออกจากแม่ไปนะคะเพื่อไปอยู่ที่ปลอดภัย นะคะ แล้วคุณแม่ก็เอาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังเดินตามคุณแม่ไปนะคะ คุณแม่ก็ร้อน อากาศร้อน ก็มีโรคประจำตัวด้วย ก็เลยกลัวคุณแม่จะร้อนมาก ก็เลยบอกให้คุณแม่อุ้มลูกหมาไปก่อน แล้วก็คุยบอกแม่แดงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ด้วยอากาศอบอ้าวแล้ว ก็ค่อนข้างร้อนเลย อากาศค่อนข้างร้อนเลยขนาดบ่าย บ่ายสามโมงแล้วนะคะ บ่ายสามโมงแล้ว อากาศค่อนข้างร้อนเลย โอ๊ย นี่นะคะ ต้นกอไผ่ที่แม่แดงกับลูกเคยอาศัยอยู่ณที่นี้นะคะ เอา เด็กๆ ขึ้น ขึ้นรถ <laughs> แม่ให้เอาเด็ก แม่เอาเด็กไปขึ้นรถก่อน ค่ะ ขอบคุณค่ะ คือเด็กอยู่ตรงเนี้ย เวลาฝนตกน้ำจะท่วมเฉอะแฉะนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีคนเลี้ยงวัว และตรงที่บริเวณน้องอยู่ ก็มีวัวแม่ลูกอ่อน มีหมามากับคนเลี้ยงวัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็นอนอยู่หน้าหลุม อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะ ก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับน้อง เพราะน้องลืมตาได้ครบอาทิตย์แล้วนะคะ เราก็เลยจำเป็นนะคะ คุณแม่ก็บอกเดินเร็วๆ น้องมันร้อน แม่บอกน้ำเดินเร็วๆ มันอากาศร้อน <laughs> รีบๆ แม่บอกรีบๆ เดินเร็วๆ อากาศมันร้อน เด็กๆ รออยู่ แม่บอก นี่นะคะ เดินขึ้นมาข้างบนนี้แล้ว นี่เดินไกลอยู่เหมือนกันนะคะ เดินไกลอยู่เหมือนกันถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว เดี๋ยวน้ำจะขออนุยุติการไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงน้ำจะเข้ามาไลฟ์ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้อัปเดตน้องๆที่เหลือกับแม่แดงต่อไปนะคะ วันนี้น้ำขออนุญาตขับรถไปส่งน้องหมาก่อนนะคะ ลูกหมาน้อยค่ะ หอบเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ ไหนเนาะ